เขาบอกว่าห้ามปลูกทุเรียนใกล้กับบ้าน จริงหรือ ทำไมถึงไม่ให้ปลูกเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับมือใหม่ที่คิดจะปลูกทุเรียน เองนะครับปลูกหน้าบ้านหรือจะปลูกอยู่หลังบ้านนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกคนปลูกทุเรียนนะครับจากช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหารนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาบอกนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับคนที่คิดจะปลูกทุเรียนนะครับหลายคนคิดว่าจะปลูกทุเรียนกินเองนะครับไม่ว่าจะปลูกที่หน้าบ้านหลังบ้านหรือสวนไหนๆของบริเวณบ้านนะครับ เราสมควรที่จะปลูกใกล้บ้านหรือไม่นะครับ ทำไมถึงไม่ปลูกและ ต้องระวังอะไรนะครับ ก็เหมือนกับนะครับทุเรียนต้นนี้นะครับซึ่งนะครับมันเกิดความผิดพลาดนะครับโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเนื่องจากนะครับ แต่ก่อนผมก็ปลูกห่างจากบ้านอยู่นะครับพอดีนะครับมันมีชายคาตัวนี้นะครับล้ำขึ้นมานะครับ มันถึงเป็นนะครับผลเสียนะครับสำหรับทุเรียนที่ปลูกใกล้บ้านนะครับเป็นผลเสียอะไรนะครับ สำหรับต้นทุเรียนนะครับ เป็นพืชที่นะครับชอบเด่นนะครับ ถ้าปลูกใกล้บริเวณชายคาแบบนี้นะครับจะทำให้หนึ่งหนึ่งนะครับต้นทุเรียนนะครับของเรา จะมีจะมีลักษณะสูงชะลูดนะครับ ทุเรียนจะไม่สามารถที่จะแตกกิ่งข้างออก ออกไปได้นะครับจนกว่านะครับต้นทุเรียนจะสูงท่วมหลังคาตัวนี้ ถึงจะแตกกิ่ง กิ่งถึงจะกลางนะครับ ก็นะครับตัวนี้ก็อยู่ในช่วงนะครับที่กำลังจะแตกยอดใบเพสลัดนะครับ ก็มันมีนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับเราต้องปลูกนะครับระยะที่เหมาะสมนะครับที่สำหรับการปลูกที่ผมปลูกที่สวนนะครับว่าจะเป็นแปดคูณแปดนะครับ หรือเก้าคูณแปดนะครับแล้วแต่เพื่อนสมาชิกจะถนัดนะครับส่วนนะครับการที่เราจะปลูกทุเรียนติดบ้านหรือใกล้บ้านเกินไปนะครับมันมีผลเสีย เยอะแยะนะครับจะทำให้นะครับ ผลเสียนะครับประการที่หนึ่งก็คือนะครับทำให้ต้นทุเรียน นะครับไม่ กิ่งทุเรียน ไม่กลางนะครับทำให้ต้นสูงชะลูดขึ้นไปนะครับเนื่องจากทุเรียนนะครับมันไม่ได้รับแดดนะครับมันไม่ได้รับแดด นะครับ เพราะทุเรียนนะครับไม่ชอบ สิ่งที่อะไรมาบังแดดนะครับโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นชายคาบ้านนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนของเพื่อนสมาชิกนะครับสูงชะลูดขึ้นไปนะครับต้นต้นทุเรียนสูงแบบนี้หลายคนก็คิดว่านะครับการปลูกจะถมลึกหรือเปล่านะครับ มันมีส่วนนะครับถ้าเราปลูกโดยที่ไม่มีอะไรใกล้นะครับแต่ถ้าเรามาปลูกใกล้ชายคาแบบนี้นะครับทำให้ต้นทุเรียนของเพื่อนสมาชิก สูงชะลูดแน่นอนกิ่งไม่กลางนะครับ กิ่งมันจะกลางก็ต่อเมื่อนะครับต้นทุเรียนมันจะขึ้นไปนะครับ หาแสงได้อย่างเพียงพอนะครับหรือพ้น หลังคาบ้านของเรานะครับ อีกประเด็นสำคัญนะครับสิ่งที่ควรระวังก็คือนะครับช่วงเวลาเรา ทำการรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นฉีดยาโดยเฉพาะคนที่ใช้นะครับสารเคมีในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหรือพวกแมลง ต่างๆนะครับฉีดฮอร์โมนต่างๆนะครับ การที่เราปลูกใกล้บ้านแบบนี้นะครับถ้านะครับ ทำการฉีดนะครับ ถ้ามีลมพัดมีอะไรมานะครับโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะทำให้ละอองฝอยพวกสารเคมีพวกนั้นปลิวเข้าบ้านนะครับโดยเฉพาะ ในบ้านใครที่มีพวก เด็กอ่อนนะครับคนแก่ นะครับจะทำให้สารเคมีพวกนี้ฟุ้งกระจายเข้าบ้านหรือ รบกวนบ้านรอบข้างๆนะครับจะทำให้ ได้รับสารเคมีเข้าไปนะครับ สำหรับหลายพื้นที่นะครับก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับส่วนภาคอีสานนะครับที่มุกดาหารก็ลมเริ่มมาแล้วนะครับ การดูแลรักษานะครับโดยเฉพาะเหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับก็การที่เราฉีดฮอร์โมน ทางใบนะครับ การฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับโดยระยะช่วงใบเพสลัดแบบนี้นะครับ หลายคนฉีดฮอร์โมนนะครับป้องกันเชื้อราไม่ว่าจะเป็นเชื้อราและแมลงนะครับ การที่เราปลูกใกล้บ้านแบบนี้นะครับจะทำให้ละอองนะครับสารเคมีหรือ ที่เราฉีดต่างๆนะครับฟุ้งกระจายเข้าไปภายในบริเวณบ้านหรือบ้านข้างๆโดยเฉพาะเราที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ดังนั้นนะครับการที่เราฉีดแบบนี้นะครับการที่เราปลูกใกล้บ้านนะครับส่วนมากมันจะถามว่ามันมีข้อดีไหมมันมันก็มีข้อดีนะครับแต่ส่วนมากจะทำจะมีข้อเสีย มากกว่า นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ส่วนนะครับสำหรับการไว้หญ้านะครับช่วงหน้าหนาวแบบนี้การไว้หญ้าหลายคนนะครับเนี่ยครับผมตัดหญ้านะครับหลายคนตัดหญ้าแล้วนะกลัวนะทิ้งไว้ที่โคนทุเรียนกลัวมันเป็นโรคเชื้อรานะครับ สำหรับผมนะครับผมตัดแล้วผมทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับอย่างน้อยนะครับเราใช้ไตรโคโดมาแบบนี้นะครับนี่ครับตัด จะทำให้นะครับหญ้าที่เราตัดเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างน้อยก็คลุมดินไว้นะครับในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับในช่วงหน้าหนาวจะทำให้ควบคุมความชื้นภายในบริเวณทรงพุ่มนะครับ ส่วนการไว้หญ้านะครับมีหญ้าหลายตัวนะครับมีหญ้าชนิดใดบ้างที่ไม่สามารถที่จะ ไว้ได้ก็คือนะครับหญ้าหญ้าประเภทที่มันรากมันแข็งรากมันไปรบกวนทุเรียนแบบนี้เราควร ที่จะถอนทิ้ง นะครับ ดังนั้นนะครับถ้านะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับมือใหม่นะครับถ้าเรามีพื้นที่ปลูกทุเรียนนะครับมีพื้นที่ปลูกทุเรียน เรานะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับการปลูกทุเรียนใกล้บ้านนะครับเหมือนกับที่ผมพูดไป เมื่อสักครู่นะครับถามว่ามันปลูกมันปลูกได้ไหมมันปลูกได้ครับแต่นะครับหลายคนนะครับใช้สารเคมี ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีทั้งยา ฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับ อาจจะทำให้นะครับ ก็เหมือนที่บอกที่ผ่านมานะครับ อาจจะทำให้สารเคมีฟุ้งกระจายเข้าบ้านนะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องบ่าวไทบ้านนะครับทุเรียนมุกดาหารแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ก็ขอบคุณครับ